สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะฮะ เจ้าตัว CBR 650F โฉมปี 2017 สีแดงนะครับ นี่นะฮะ สวยๆกันเลย นะฮะ ผมจะมา Review นะครับ ตั้งแต่หน้ารถยันท้ายรถกันเลยโดย คร่าวๆสำหรับผมแนะนำเองนะ ฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่ครับโฉมก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เริ่มกันที่ จุดแรกเลยนะที่เปลี่ยนแปลงนะครับจากปีเก่านะครับ ก็คือเจ้าไฟหน้านะฮะ จะเปลี่ยนรูปแบบไปทรงคาร์500เลยนะฮะ ส่วนตัวผมนี่ชอบนะ เพราะว่ามันมี ความแบบดีไซน์สวยดีนะฮะ แล้วก็การส่องไฟลงพื้นเนี่ย ผมว่าโอ้โหสว่างมากนะครับ แต่ต่ำไปหน่อย นะฮะนี่นะครับ แล้วส่วนกระจกที่ผมถอดออกนะฮะ ใช้ที่อุดกระจกแทนนะครับ เสี่ยงต่อตำรวจ <laughs> โอเคครับ ต่อไปชิว เดิมนะครับ นี่ชิวเดิมนะยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับ เดิมๆ โดยรวมเดิมๆ เกือบทั้งคัน นะฮะ ต่อมาคาลิเปอร์ครับ นี่ครับ ที่เปลี่ยนมาเห็นหรือเปล่า นี่สวยๆครับจาก ABS นะฮะ ที่เปลี่ยนแปลงไปสาย ABS นะครับ นี่จานนะ ABS นะครับ สวย มีนี่มามีมิติขึ้นมาหน่อยนึงนี่ประมาณนี้ นะฮะ นี่สวยเลย ดิสเบรกคู่หน้าเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือเปลี่ยน การดีไซน์นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใหญ่เหมือนเดิม มั่นใจ นะฮะ โอเค ต่อมา เบรกนะครับระบบเบรกยังเหมือนเดิมอยู่นะครับนี่ ปรับระดับได้นี่เห็นไหม ปรับระดับได้นะครับ มีทั้งหมด6ระดับนะฮะ แล้วก็ โช้คนะครับโช้คหน้าเปลี่ยนเป็นโชว่า Dual นะฮะ Bending Valve นะฮะ สวยๆเลย นะฮะไม่ต้องตกใจนะได้ยินเสียงตรงเสียงแต่อะไรนะเพราะว่ามีรถวิ่งครับนี่แพนไปก่อน <laughs> โอเคมาต่อที่รถเรา นี่ฮะแต่หัวโช้คผมชอบมากเลยคือจุดที่ผมชอบที่สุดเลย นี่สีเทานะดีไซน์มาได้สวย เรือนไมล์ยังคงเดิมนะฮะ นี่มีนาฬิกาบอกนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ มีกิโลบอกนะฮะอันนี้เดี๋ยวส่วนโหมดเนี่ยผมไว้ก่อนดีกว่าผมจะแนะนำเกี่ยวกับตัวรถให้หมดก่อน นะครับ น้ำมันเกจน้ำมันนะฮะกิโลก็964กิโลนะฮะ เกือบพ้น run-in แล้วเนาะ เรามาดูไฟ ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นตอนเช้านี้มันจะเป็นอย่างนี้ สวยไหมครับ แจ่มๆผมชอบนะ ชอบมาก เนี่ยนี่โอเค ต่อมา ไฟพาร์ทมีครับไฟลงไฟเลี้ยวตรงแต่ เหมือนเดิมหมดยิง ไฟนะครับมีหมดเหมือนเดิม สตาร์ทนะครับ อันนี้ดับเครื่องนะสตาร์ทจำผิด <laughs> เนี่ย สีแดงสีสดเลยไหม ต่อมาครับเจ้าตัวเครื่องนะสีที่เปลี่ยนไปครับฝาครอบ นี่ ฝาแคลงนะสีออก น้ำตาลนะ น้ำตาลหน่อยน้ำตาลไม่ไหม้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำตาลออกดำๆแล้วเข้มๆนี่ผมใส่ตุ้มกันล้มนะครับ3จุด นี่การป้องกันไว้ก่อนครับ ต่อมา โครงข้างหลังนะครับนี่ตรงนี้ ที่เพิ่มมิติเข้ามาให้มันมีอากาศเข้าไปนะครับเป็นดีไซน์ใหม่ สวยๆเลย นะฮะ เบาะยังเดิมอยู่นะครับ นี้ กันไข่ครับ <laughs> กันไข่กระแทกฮะ ตรงรุ่นนะเบิกศูนย์ครับ 650F นะฮะ ต่อมา ไฟครับ ไฟหลัง LED ครับเป็นโคมใสนะฮะ สวยนะ แบบนี้แจ่มๆเลย นะครับ แล้วแต่ชอบฮะใครไม่ชอบก็เอาของแต่งไปใส่ดูแต่ส่วนตัวผมเอาแบบนี้ก็สวยละส่วนไฟเลี้ยวผม ใส่แบบนี้ฮะตาแมว หลบมุมฮะดึกๆสว่างมากแต่กลางวันนี้ผมไม่แน่ใจ ก็พอได้อยู่ พอเห็นว่าเราเลี้ยวนะครับ ท่ออันนี้เป็นท่อแต่งแบรนด์ไทยนะครับ นี่ slip-on นะฮะ ไม่ได้ใส่ท่อเดิมนะผมใส่ slip-on ถ้าเสียงลมเข้าขอโทษด้วยนะฮะถ่ายอยู่ริมทุ่งนะนี่ทั้งทุ่งทั้งถนน นะ Review แบบบ้านๆจริงๆไปต่อไป โช้คหลัง ยังคงเดิมอยู่ นะฮะอันนี้จะเป็นด้านทางด้านซ้ายนะฮะ สีสวยๆเลย กันล้ม แน่แก อันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับดีไซน์ก่อนนะครับ นิชชินเบรกหลังหน้าหลังเหมือนเดิมนะครับ ABS ยังคงมี ส่วน performance เครื่องนะครับ รีดแรงม้า ได้จากเดิมเพิ่มขึ้นมาอีก 4 ตัวนะฮะเป็น 89.9 หรือ .8 นะผมไม่แน่ใจนะฮะ ขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวทำรอบอยู่ที่ 11,000 นะฮะ รอบต่อนาที เพิ่มมาเยอะนะ เกือบ 90 เนี่ยแต่เฉลี่ยกันจริง 90 90 เลยแหละ นะฮะ อันนี้ ท้ายผมยังไม่ได้ใส่ป้ายทะเบียนนะครับ ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนมา อาจจะดูแบบ ซิ่งๆหน่อย ถ้าผมได้ป้ายทะเบียนผมก็ใส่แหละ ผมก็กลัวตำรวจเหมือนกัน โดยรวมนะครับ เจ้ารถคันนี้ การทรงตัวเนี่ยผมว่าถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ รถติดในกทม หรือแบบในเมืองอะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยนะ มันมุดง่ายเหมือนกันนะ พอๆกับ CB เลย นะครับ แต่ก็ต้องจอดหน่อยนะฮะ เพราะว่า <laughs> ทรงรถมันใหญ่ มันก็ไม่เหมือนรถเล็กวิ่งนะฮะ แล้วก็ มีอะไรอีกนะ อัตราการเร่งนะอัตราการเร่งนี่ดีกว่าตัวเก่า ค่อนข้างมาก นะครับ เพราะว่า ผมเคยลอง test ได้นะครับสำหรับตัวเก่านี่มันจะมีช่วงหนึ่งที่อัตราการเร่งมันหายไปหน่อยนึง นะฮะ ซึ่ง มันเสี้ยวแหละเสี้ยวการบิดนิดหน่อย นะครับ มันก็ได้ปรับปรุงขึ้นมา ส่วนเสียงท่อเนี่ย อาจจะ ดังหน่อย นะครับ ผมสตาร์ทให้ฟัง อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ เพราะว่ามีรถวิ่ง แบบโอเค มาฟังเสียงท่อดีกว่า อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเท่าไหร่นะเสียงท่อกบ ประมาณนี้ครับ Slip-On นะดังมาก ผมพูดเสียงในคลิปนี้ไม่น่าจะได้ยินเลย top speed ผมยังไม่เคยทำนะ เพราะว่ารถยังไม่พ้น run-in ผมก็ยังไม่กล้าซัดสักเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่ายังเป็นห่วง performance รถนะฮะ แล้วก็เป็นห่วงรถ ไม่กล้าอัดนะฮะ โดยรวมนะครับ ผมให้ความพึงพอใจที่ผมเอาเจ้าตัวนี้มาก็ประมาณ9เต็ม10ที่ผมถูกใจ นะ ส่วนน้องๆคนไหนสนใจหรือเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ แนะนำ ให้ดูตัวจริงที่ศูนย์ดีกว่า เพราะว่ามันจะเห็นมิติที่ชัดกว่า แต่ผมจะ review การใช้ นะฮะว่าในเมืองเป็นยังไง การขับขี่ เป็นยังไง อันนี้ยังไม่เคยออกทริปนะฮะ ยังเดิมหมด โซ่นะครับ เบอร์ 525 นะครับ เห็นไหม สวยๆเลยใหญ่ๆฟันเรียง งามๆดำนะดุเลย นะครับ โดยรวมนะครับ ส่วนใครสนใจเนี่ยไปสามารถ test ได้นะฮะที่ศูนย์ได้ Big Wing นะฮะ นะครับ ผมไปว่าไปลองก่อนนะฮะ ว่าการใช้งานอาจจะถูกใจไม่ถูกใจแล้วแต่คนนะ สำหรับผมนี่สำหรับตัวนี้ผมถูกใจสุดละ ใน rate ราคา600เนี่ยฮะ โดยรวมนะครับชอบมาก จ่ายตลาดได้ฮะทำงานได้ครับแต่เปลือง น้ำมัน เพราะว่ามัน4สูบนะฮะมันก็อัตราการกินเนี่ยมันก็ เยอะอยู่พอสมควร นะครับ ส่วนใครอยากถามข้อมูลอะไรนะฮะสามารถ โพสต์ใต้ล่าง Clip ได้นะครับ นะฮะเกี่ยวกับการ review รถนะฮะขาดตกบกพร่องอะไรที่ไม่ดีนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้จะเป็น review บ้านๆจริงๆที่ผม อยากแชร์ประสบการณ์ สำหรับตัวเจ้า CBR 650F 2017 นะ ใครที่ดูอยู่ใครที่สนใจอยู่นะฮะ จะมีทั้งหมด สีแดงนะครับ ดำด้านสีขาวตัวใหม่เนาะ จะ naked หรือ สปอร์ต ก็แล้วแต่ความชอบและดุลพินิจของ คนชอบนะฮะส่วนเรื่องไฟแนนซ์หรือการซื้อ แนะนำไปถามที่ศูนย์หรือโทรสอบถามที่ศูนย์หรือโทรหาไฟแนนซ์โดยตรงดีกว่า นะครับว่า มีงบประมาณเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่ นะฮะ ส่วนตัวผมนี่ก็ซื้อ มาได้เดือนหนึ่งละ นะฮะก็ได้ใช้ เกือบ1,000 โลแล้วเดี๋ยวจะเข้าสู่ละ1,000 โลนี่ก็ต้อง run-in พ้นไปแล้วก็ เริ่มใหม่ทีนี้ก็อัดได้ละแต่ก็คงไม่ top speed หรอกเพราะว่าเป็นห่วงตัวเองนะฮะ นี่ฮะสำหรับการ review นะฮะเจ้า CBR 650F 2017 สีแดง โดยรวมก็จะจบ แค่นี้นะครับ ใครชอบใครสนใจ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมี มา review เรื่อยๆนะฮะอาจจะมีตัวเก่านะฮะ มาให้ชมกันหรือรุ่นอื่นนะครับมา review ผมก็จะมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพบ้านมากนะฮะยังไม่ซิ่งเท่าไหร่ก็มีท่อนะแล้วก็ถอดจบ นะครับ สำหรับ Clip นี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ